สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ ซึ่งก้าวเข้าสู่ปี 2019 มาหมาดๆนะคะ จันก็เลยอยากจะมีอะไรมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งบังเอิญว่าทาง Steam นะคะ เขาได้มีการจัดอันดับเกมที่สุดแห่งปีนะคะ ของปี 2018 ซึ่งก็ได้แบ่งหมวดหมู่เอาไว้นะคะ ว่าเป็นที่สุดในแต่ละด้านนะคะ ดังนั้นวันนี้จันก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าเอ๊ะ ที่สุดแห่งปี 2018 นั้นมีเกมอะไรยังไงบ้างค่ะ ซึ่งก็ได้แบ่งหัวข้อเอาไว้นะคะ เป็นเกมที่ขายดีที่สุดนะคะ แล้วก็ประเภทวางจำหน่ายล่าสุดยอดนิยมนะคะ ประเภทเกม VR ที่ขายดีที่สุด แล้วก็ประเภทเกมระหว่างการพัฒนายอดเยี่ยม แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นเกมที่มีผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดค่ะ เอาละค่ะ ในเมื่อเราเห็นประเภทของเกมที่เขาได้มีการจัดอันดับมาแล้วนะคะ จันก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองทายมาก่อนนะคะว่าในแต่ละหมวดหมู่ที่เขามีมาให้ 5 อันนะคะ ว่ามีเกมอะไรกันบ้างค่ะ ย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าเกมอันนี้นะคะที่ถูกจัดอันดับเอาไว้เป็นเกมที่อยู่ใน Steam นะคะ ไม่ใช่เกมมือถือ ไม่ใช่เกมในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าคงจะเขียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ เกมที่ขายดีที่สุดนั่นก็คือเกม โอ้โห เขาไม่ได้มีมาให้เกมเดียวนะคะ แต่ว่ามีมาให้เป็น 100 อันดับเลยค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทั้งหมดนี้ไล่เรียงไปจากอันดับ 1 2 3 4 5 เรียงไปหรือเปล่านะ แต่ว่าเรามาดู 5 อันดับแรกก่อนละกันนะคะ มี Far Cry นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นซีรีส์ที่มีมาต่อเนื่องกันแบบหลายภาคแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น Far Cry 5 แล้วนะคะ เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะ จันเคยคิดว่าอยากเล่นเหมือนกัน แต่ว่า รู้สึกว่าซื้อมาแล้วอาจจะเล่นไม่คุ้มนะคะ เพราะว่าเคยไปดูของคนอื่นเขาแบบเล่นเกมนี้เอาไว้นะ ดูเหมือนจะเวียนเวียนหัวนิดนึงนะ จันเป็นคนที่เล่นเกมแนวแบบเวียนเวียนหัวนิดนึงไม่ได้นะ เล่นไปปุ๊บแบบเวียนหัวแล้วก็แบบว่าเล่นได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะคะ เหมือน Monster Hunter ที่จันเล่นมานะคะ ก็เวียนหัวนะ สุดท้ายซื้อมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ เสียดายตังค์อยู่เหมือนกันนะคะ เกมที่2นะคะ Tom Clancy Rainbow Six นะคะ ซึ่งแบบเอ้ย อันเนี้ยราคาถูกมากเลยนะ 450 บาทเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เคยไปดูคนอื่นรีวิวแล้วรู้สึกว่าน่าเล่นจัง แต่ก็กลัวเวียนหัวอีกเช่นกันนะคะ ก็เลยไม่ได้เล่นเลย ส่วนเกมนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะคะ PUBG นั่นเอง อันนี้จันซื้อมาแล้วนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าพอซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นอีกเช่นกันนะคะ ซื้อมาทำไมเนี่ย อะไรคือการที่ซื้อเกมมาแล้วดองเอาไว้ ลำดับต่อมานี่มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ Assassin's Creed Odyssey นะคะ ได้ไปดูขวัญใจของตัวเองเล่นมานั่นก็คือคุณเอก Hard Rocker นะคะ เห็นแล้วแบบว่าคันมากอยากเล่นมากนะคะ เกมต่อมาเป็นเกม The Elder Scrolls นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจันมีข้อมูลของเกมนี้น้อยมากนะคะ คือแทบจะไม่รู้จักเลยนะ ยังไม่เคยไปดูใครเล่นแบบจริงจังนะคะ เคยเห็นชื่อผ่านๆเท่านั้นเอง ก็ตกใจเหมือนกันที่เฮ้ยเอาเกมนี้กลายเป็นเกมขายดีที่สุดของปี 2018 ด้วยนะ นี่ฉันไปอยู่หลุมไหนมาเนี่ย อันนี้เป็น 5 ลำดับแรกนะคะ ที่เขาบอกมานะคะ ซึ่งจันไม่แน่ใจว่าเขาเรียงลำดับหรือเปล่า หรืออาจจะแบบคละกันมาเป็น100ลำดับแรกที่ขายดีนะคะ รองลงมาก็จะมี Warframe นะคะ เอ้ยมี Monster Hunter นะคะ นี่อันนี้ซื้อมาแล้วเช่นกันนะ ต่อมาก็เป็น GTA นะคะ เป็นเกมที่ออกมานานแล้วเหมือนกันนะนู่นวางจำหน่ายตั้งแต่ 14 เมษายน ปี 2015 นะคะ แต่ว่าจนถึงณตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเกมที่ยังขายดีอยู่เลยนะคะ ส่วนเกมอื่นๆก็ตามที่เห็นนี้เลยเนาะ อันนี้จริงๆเป็นอีกหนึ่งเกมที่จันอยากเล่นนะ แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้สักทีนะคะ ว่าจะเล่นดีหรือเปล่า ใครอยากให้จันเล่นก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปแล้วกันค่ะ ข้างบนนี้เป็นหมวดของทองคำขาวนะคะ รองลงมานะคะ เป็นหมวดหมู่ของทองธรรมดานะ ทองคำนะคะ Dead by จันก็ซื้อมาแล้วเห็นไหม แต่ไม่ได้เล่นนะคะ หลายๆคนแบบว่ายุให้จันเล่นอาร์คนะคะ ก็ยังไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะว่ากลัวจะไม่ได้เล่นอีกเช่นกันนะคะ ที่รองลงมานะคะ เป็นระดับเงินหรือว่า silver นะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะ ก็ใครชอบเกมไหนกันบ้างนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปแล้วกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดูหมวดหมู่ต่อไปนั่นก็คือวางจำหน่ายล่าสุดยอดนิยมนะคะ ตาดา โอ้โห เขาแบ่งเป็นเดือนไว้เลยนะ นี่ไง ของเดือนมกราคมนะคะ ก็มีตามนี้นะ มันเยอะมากอะค่ะ หลายๆเกมดูจากแค่หน้าปกก็น่าสนใจแล้วเนาะ เดือนกุมภาก็มีตามนี้เลยนะคะ ถ้าดูจากอย่างเงี้ย เอาตรงๆนะ คือมีน้อยเกมมากเลยที่จันรู้จักนะคะ ก็จะต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วแหละว่าดิฉันไปมุดอยู่รูไหนมานะคะ เนี่ยเขาขายดีขนาดนี้นะ เดี๋ยวคงต้องซื้อมาเล่นบ้าง เฮ้ย นี่นี่นี่ อันนี้จันอยากได้ แล้วก็คิดอยู่ว่าจะซื้อนะคะ ไม่เคยซื้อทันตอนมาลดราคาสักทีนะ อันนี้เป็นของเดือนมีนาคมนะคะ เพื่อนๆสนใจเกมไหนกันบ้างเอ่ย เฮ้ย เกมนี้น่ารักนะคะ อันนี้น่าเล่นน่าเล่นนะคะ เป็นอาร์คแบบพิกเซลอ่ะ คือภาพน่ารักดีนะคะ เดือนเมษายน อันนี้เคยไปดูคนอื่นเล่นมาก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เอ๊ะ มองไปมองมาหรือว่าจันชอบเกมแนวแบบฟาร์มแมเนจหรือเปล่าเนี่ย พฤษภาคมนะคะ หลายๆคนคงรู้จัก Dark Souls เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ House Flipper อันนี้นี่คือแบบฮิตมากๆเลยนะ เห็นหลายๆคนเขาแบบแคสเกมนี้กันนะคะ โอ้โห นี่เป็นเกมมือถือนะคะ แต่ว่าเข้ามาอยู่ใน Steam แล้วก็ขายดีเช่นกันนะ ไล่เรียงกันมาจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ อุ้ยมี Jurassic World อันนี้ดีงาม น่าเล่นมาก เดือนกรกฎาคมนะคะ ดูยังไม่ค่อยมีเกมที่เข้าตาจันสักเท่าไหร่ เดือนสิงหาคมนะคะ มีเกม Mist Survival ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ Monster Hunter คืออยากได้ตั้งแต่ก่อนมันวางจำหน่ายแล้วนะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อทันทีเลยที่มันเริ่มเปิดวางจำหน่ายนะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าพอซื้อมาแล้วก็ดองเอาไว้นะคะ อ๋อ Overcooked นี่ก็น่าเล่นนะคะ ราคาไม่แพงด้วยอ่ะ เดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวมาดูซิ มีเกมไหนน่าเล่นบ้างนะคะ ก็ยังเฉยๆนะคะ ไม่ถึงกับแบบ เดือนพฤศจิกายนนะคะ Hitman เฮ้ย สวย โอ้โห น่าเล่นเนาะ เดี๋ยวรอลดราคาก่อนละกันนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อันนี้ Walking Dead รู้สึกว่าคนก็จะชอบเล่นกันอยู่เหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่ค่อยใช่ type ของจันสักเท่าไหร่นะคะ มาดูกันที่ธันวาคมดีกว่านะคะ อุ๊ย อันนี้อ่ะมีคนบอกว่าดีมากๆนะคะ คือไปดูมาหลายสำนักหลายคนบอกนะคะว่าดีนะคะ ไปดูจากหลายๆ channel มานะคะ คือเขาก็อื้ออึงกันเหมือนกันว่าเป็นเกมที่ดีมากนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ หลังจากที่ดูมาทุกๆเดือนชอบเกมไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ
Okay.
มาดูหมวดหมู่ต่อไปนะคะ เกม VR ที่ขายดีที่สุดค่ะ คือจริงๆแล้วเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะทราบแล้วจ้ะนะมี Play 4 แล้วก็มีแว่น VR นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เคยซื้อเกมอะไรที่เอาไปเล่นกับแว่น VR เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมา survey ของจันเหมือนกันนะ <laughs> เพื่อมีเกมไหนน่าเล่นนะคะ คือสยองสยองแบบนี้จันคงไม่เล่นแน่นะ <laughs> เพราะว่าไม่กล้า ขอเป็นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ไหม อย่างนี้นี่ค่อยยังชั่วนะคะ หรืออันนี้นี่แบบว่าผู้ชายน่าจะชอบ โอ้โห ดูซะก่อน แต่คงจะไม่ใช่ทางของเรานะคะ โอเค เลื่อนลงมาดูนะคะ ลองลงมา มีอันไหนน่าเล่นบ้างนะ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆนะคะ ดูแล้วก็เสนอจันมาละกันนะคะ ว่าเพื่อนๆคิดว่าเกมแนว VR เกมไหนนะคะ ที่เพื่อนๆอยากให้จันลองซื้อมาเล่นดูนะคะ นี่ โอ้ มีเยอะเลยเหมือนกันนะ โอ้โห เพียบเลยอะ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้น่าสนใจมากนะคะ Ark Park นะคะ ดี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  มาดูกันที่เกมระหว่างพัฒนายอดเยี่ยมนะคะ เกมอะไรบ้างนะ เฮ้ย คล้ายๆ Age of Empire เลยอะ น่าเล่นน่าเล่นนะคะ เอาเป็นเพิ่มไว้ในสิ่งที่อยากได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาศึกษาดูอีกทีนึงนะคะ เนี่ยฉันชอบนะ ดูเป็นพิกเซลพิกเซลนะคะ และอันนี้นะคะก็เป็นเกมที่มีผู้เล่นพร้อมกันมากที่สุดนะคะโอ้ย แล้วก็คุ้นชื่อคุ้นหน้าตาของเกมเขาเป็นอย่างดีนะ ไม่ว่าจะเป็น Warframe นะคะ หรือว่า CSGO นะคะ PUBG นะคะ GTA เกมนี้ฉันเคยเข้าไปลองเล่นด้วยนะ ก็อารมณ์คล้ายๆ Fortnite แต่ว่า เป็นแฟนตาซีแฟนตาซีนิดหนึ่งนะคะ Monster Hunter อันนี้ Team Fortress คือต้องบอกเลย เป็นเกมที่มีมา 10 กว่าปีแล้วนะ แต่ยังยืนยงอยู่เลยนะคะ แสดงว่าระบบ gameplay ของเขาน่าจะดีนะ คนถึงยังนิยมจนถึงทุกวันนี้นะคะ Com Crazy ก็มานะคะ .A ก็ยังอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมในตำนานกันเลยทีเดียวเนาะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นที่สุดของปี 2018 ที่จันนำมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เผื่อว่าบางคนอาจจะแบบ โอ๊ยเบื่อเกมจุงเลย อยากจะหาเกมใหม่เล่นจุงเบย ไม่รู้จะไปหาที่ไหนดี ลองมาไล่เรียงดูนะคะ จากใน playlist อันนี้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้แบบ เอ้ย ถ้าอันไหนมาเล่นฟรี เราก็ลองเข้าไปเล่นดูก่อน ถ้าเกิดไม่ชอบก็ค่อยยกเลิกไปก็ได้เนาะ หรือว่าถ้าเกิดเกมไหนมันต้องเสียตังค์นะคะ ก็เอาชื่อเกมเนี่ยไปลอง search ดูนะคะ ลองหาดูนะคะว่าคนอื่นเขาเล่นแล้วเป็นยังไง ถ้าเกิดมันน่าสนใจเราก็ค่อยซื้อเข้ามาเล่นเองค่ะ
Okay.
ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปแบบนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ